วาสนาส่ง ก็ทำให้เราได้มาพบเจอกัน กับเรื่องราวความเชื่อของวิถีชีวิตของคนในอดีต ประสบการณ์จากเรื่องจริงที่ถูกถ่ายทอดมาเป็นเรื่องเล่าขานสืบทอดต่อๆกันมา ช่องเล่าเรื่องผีดุ จอมโจรขมังเวทผู้เชี่ยวชาญด้านวิชาอาคม คงกระพันชาตรี กิตติศัพท์มากมายเหนือเจ็ดหน้าน้ำ และยังคงได้เล่าขานสืบทอดต่อกันมา ดงเสือทิม มึงมีทองเท่าไหร่ มึงกวาดมาใส่ถุงนี้ให้หมด ไอ้ซ้อน มึงไปเอาทองทางด้านนู้นเดี๋ยวนี้ และพวกมึงจัดแจงเก็บกวาดให้หมด ลูกพี่ครับ ผมจัดการตามที่ลูกพี่สั่งแล้วครับ ผมมัดมือและมัดปาก พวกมันรวมไว้ที่หลังร้านแล้วครับ พวกเราเตรียมเผ่นกันดีกว่าลูกพี่ หลังจากนั้นเสือทิมก็ยกมือขึ้นมาไว้ตรงที่หน้าอก พนมมือแล้วบริกรรมคาถา หลังจากนั้นก็นำกิ่งใบไม้แจกจ่ายให้กับลูกน้องทุกคน นำไปเสียบคาดหู แล้วให้กลั้นหายใจเดินก้าวออกมาจากพระธรณีประตู ภาพจากนี้คือภาพที่ตลาดสดกำลังวุ่นวาย จอแจด้วยผู้คนมากมาย กลับไม่เห็นกลุ่มของเสือทิม เดินผ่านออกมาจากร้านทอง เลยแม้เพียงสักคนเดียว ลูกพี่ นี่เราก็ออกจากตลาดมาไกลแล้วนะ พวกมันคงมองไม่เห็นเราแล้วล่ะครับ เสือทิมยกมือขึ้นพนมอีกครั้ง แล้วบริกรรมคาถา แล้วเป่าไปที่กลางกระหม่อมของลูกน้องทุกๆคน งานนี้ช่างโชคดีจริงๆลูกพี่ ไม่มีตำรวจตามพวกเรามาได้แม้สักตัวเดียวเลยนี่ ฮ่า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 จะได้ใช้เงินอย่างหนำใจละกูเอ้ย ลูกกระสุนวิ่งตรงเข้ากลางอกเสือทิมโดยทันที ทำให้ร่างของเสือทิมปลิวลอยตามลูกกระสุน เสือทิมหงายหลังเพราะแรงกระแทกของลูกกระสุน แล้วเขาก็ค่อยๆลุกขึ้น สังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าตรงกลางอก เสื้อของเสือทิมขาดเป็นรูโหว่ตรงกลาง เสือทิมได้แต่แค่ปัดฝุ่นตรงกลางระหว่างหน้าอก และจ้องหน้าเขม็งไปที่ตำรวจนายนั้น ส่วนลูกน้องที่อยู่ในเหตุการณ์นี้ ได้แต่กลัววิ่งหนีกันไปเบื้องหน้าแล้ว ฮ่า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 ถ้ามึงกล้าจริง มึงลองยิงมาอีกทีนึงสิ หลังจากนั้นเสือทิมก็หันหลังกลับ และก้าวเดินอย่างช้าๆ หายไปในเงามืดในป่าดงพงไพร แล้วทุกคนก็ได้มารวมตัวกันณจุดจุดหนึ่ง ที่นัดหมายกันไว้ ลูกพี่ของผมเสือทิมครับ เอาผมมาอุปการะเลี้ยงดู ก็ตั้งแต่ผมอายุราวๆสิบห้าปีครับ แกมีบุญคุณล้นเหลือต่อครอบครัวผมมาก พ่อแม่ของผม ต่างหน้าไปขอเงินแก เพื่อจะเอามาไถ่ถอนที่นาที่กำลังถูกยึด และบอกให้ตัวผมเอาไว้ขัดดอก ตัวเสือทิมเองกล่าวบอกว่า เงินมีเมื่อไหร่ค่อยเอามาคืน ส่วนไอเด็กคนนี้ถูกชะตากับกู กูจะเอามันไปเลี้ยงดูเอง เติบใหญ่ขึ้นมา กูจะแบ่งเงินสักส่วนหนึ่งให้มันเอาไปทำทุน เผื่อกูอยากถ่ายทอดวิชาอะไรให้มัน กูจะให้มันเป็นคนสืบต่อเอง แล้วเอ็งชื่ออะไรล่ะ ผมเมฆครับลูกพี่ หลังจากนั้นผมก็ได้มาอยู่ในดงโจรดงนี้ และเกียรติศักดิ์ที่ล่ำลือกันมานานว่าเสือทิมเป็นผู้แก่งกล้าอาคมวิชามากมาย ผมได้อยู่ด้วยก็ได้เห็นเหตุการณ์หลายเรื่อง ล้วนแต่แล้วเป็นความจริงทุกประการ ครั้งหนึ่งในดงเสือทิม คล้ายจะมีชาวป่าชาวเขาล่อนเล่พเนจร หลงเข้ามาในดงเสือทิม มันค่อยๆเดินมาที่เรือนเสือทิม เสือทิมจ้องหน้ามันเขม็ง แต่มันไม่ยอมหลบตาเสือทิมเลยแม้แต่นิดเดียว หลังจากนั้นมันเดินขึ้นเรือน เสือทิมมองหน้าสักพัก ก็บ่ายหน้าไปหาเมีย และบอกเมียงามของตนว่า ไปเอาชุดขันเงิน ใส่น้ำเย็นๆ เอามาให้แขกหน่อยสิ หลังจากนั้นเมียรักของเสือทิมก็เดินไปที่ตุ่มและก็ตักน้ำเย็นๆใส่ขันเงินมากำลังจะยื่นส่งให้กับแขกผู้แปลกหน้า เสือทิมบอกกับเมียรักตน เอาวางไว้บนโต๊ะนั่นแหละ ให้มันหยิบกินขึ้นเอง เสือทิมคว้าปืนแล้วจ่อไปที่ชายแปลกหน้าผู้นั้น ถ้ามึงจะกินน้ำ มึงก็ยกน้ำกินเลย กูสั่งให้มึงทำเดี๋ยวนี้ หลังจากนั้นชายแปลกหน้าจ้องตาเสือทิมเขม็ง ไม่หลบสายตา แล้วค่อยๆล้วงมือ ยกขันเงินขึ้นมา แต่เหตุการณ์ที่เกิดต่อตรงหน้าผมนี้สิครับ ไม่น่าเชื่อเลย ขันเงินที่มีน้ำอยู่เต็มขันนั้น ชายแปลกหน้าผู้นั้นไม่สามารถยกขึ้นมาได้ มันค่อยๆล่วงหล่นและน้ำกระชอก มันพยายามทำดูอีกครั้ง แต่เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นคล้ายแบบเดิม คือขันยกขึ้นมาแล้วล่วงหล่นต่อหน้ามัน ร่างของมันปลิวไปตามแรงของปืนลูกซองที่เสือทิมกระหน่ำยิงตัวมันกระเด็นออกไปตกนอกชาน หลังจากนั้นตัวมันลุกขึ้นมาปัดตัว และก้มลงคานสี่ขา กลายเป็นเสือตัวใหญ่ หลังจากนั้นเสือทิมวิ่งตามลงไป เสือใหญ่ตัวนี้จึงกระโจนเข้าไปในป่าอีกครั้ง ขณะวิ่งไปมือล้วงในย่าม หยิบลูกกระสุน กำมือบริกรรมคาถาแล้ววิ่งตามเสือร้ายไปอย่างรวดเร็ว แล้วนั่นเองคือเสียงสุดท้ายของสมิงร้าย เสือทิมล้วงมีดพร้า มีดหมออยู่ในมือ แล้วจิ้มไปที่หน้าผากของเสือร้าย เพื่อสะกดดวงวิญญาณของสมิงร้าย แล้วจับสมิงร้ายตัวนั้นทางปากออก แล้วใช้มีดเสียบเข้าไปที่ลำคอ หลังจากนั้นก็ถลกหนัง พร้อมได้เขี้ยวเสือโป่งมาไว้ครอบครอง นับเป็นของขลังชิ้นหนึ่งที่เสือทิมเอาไว้คู่กาย ความคงกระพันชาตรีของเสือทิมยังไม่ได้หมดเพียงแก่เท่านี้นะครับ ยามใดที่แกลงไปอาบน้ำแช่เนื้อว่าน อยู่เป็นวันสองวัน นั่งบริกรรมคาถาเพื่อให้ตัวแกหนังเหนียว คงกระพันชาตรีฟันแทงไม่ได้เข้า อย่างที่ผู้ฟังได้รับฟังในข้างต้นมานี้ วันนั้นลูกน้องและเสือทิมลงอาบน้ำกันหมด พร้อมวัวควายที่ต้อนไปดูแลอยู่ที่หนองนา ปรากฏว่าตอนต้อนควายขึ้นจากหนองน้ำ ตัวปิงควายตัวเท่าเขือง เกาะที่ตูดควาย และที่ตัวของเสือทิมมีทั้งปิงควาย ปิงเข็ม เกาะขึ้นเต็มตัวไปหมด หลังจากที่แกก้าวเดินขึ้นมาจากน้ำ เพียงสักครู่เดียว ปิงเหล่านั้นล่วนหล่นต่อหน้าของพวกผม เป็นสิบสิบตัวเลยครับ ความหนังเหนียวของแกเป็นที่หนึ่งครับ ถ้าไม่มีใครนำของผิดครูมาทำลายล้างแกได้ หรือมีวิชาอาคมที่มากกว่าแก หรือรู้จุดอ่อนแก ไม่มีทางฆ่าแกตายหรอกครับ หลังจากที่ทุกคนมารวมตัวกันที่จุดนัดหมาย เสือทิมผู้มาที่หลัง เดินมาเห็น ลูกน้องของแก ไอ้มั่น มันนั่งอยู่บนศาลาริมทาง แล้วนั่งห้อยขาลงมา ขวาแกว่งไปแกว่งมา แต่เสือทิมสังเกตไปที่ขาของไอ้มั่น สังเกตเห็นเท้าเพิ่มมาอีกสองคู่ ซึ่งคล้ายเป็นเท้าของผู้หญิงนั่งแกว่งไปแกว่งมาเหมือนกัน แกคว้าปืนขึ้นยิงเพิงหลังนั้น จนหลังคาสังกะสีเป็นรูโหว่ หลังจากนั้น ภาพที่เกิดขึ้น คือหมาดำสองตัว กระโจนลงมาจากศาลา มันตกใจร้องไม่เป็นภาษา ภาพที่มันเห็นคือผู้หญิงสองคนที่มันนั่งคุยด้วย ตั้งแต่หนีตำรวจมา หวังจะเกี่ยวพาราสีเอาเป็นเมียสักคนหนึ่ง กลับกลายเป็นหมาดำสองตัวกระโจนลงไป หลังจากนั้นสมัครพรรคพวกก็ค่อยๆรวมตัวกัน ไอ้มั่น มึงนี่โชคดีนะนี่ ถ้าไม่ได้ลูกพี่ช่วย ป่านนี้เงาหัวมึงไม่เหลือแล้ว โดนกัดกิน ไม่เหลือไส้เหลือพุงแล้วละมั้ง แล้วทุกคนก็ค่อยๆเดินทางต่อไปที่ดงโจร ดงเสือทิม เป็นดงที่อยู่ไกลตามซอกหลืบเขาเพื่อเป็นที่เร้นกายของเสือทิมเพื่อมาพักอาศัยและเก็บสมบัติไว้ที่นี่ จำเรื่องศาลากลางป่าที่ไอ้เสือมั่น มันแอบไปเกี้ยวพาราสีผู้หญิงและกลายเป็นหมาดำได้ไหมครับ ศาลาตรงนั้นคือศาลาพักศพครับ แต่ก่อนตรงนี้เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งครับ ที่เป็นหมู่บ้านเชิงเขา มีน้ำตกไหลผ่าน ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่ง ลำธารนี้ ฝนตกหนักติดต่อกันเจ็ดวันเจ็ดคืน จนทำให้เขื่อนดินด้านบนภูเขาแตกออกน้ำทะลักไหลมาอย่างมากมาย พัดพาเอาหมู่บ้านหลังนี้หายไปต่อหน้าต่อตา เพียงข้ามคืน และในพื้นที่ตรงนั้น ชาวบ้านค่อยๆเก็บรวบรวมศพคนที่ตายในหมู่บ้านนั้น แล้วเอามาฝังไว้ที่ตรงนั้น ถือว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ป่าช้าเก่าที่หนึ่งของหมู่บ้าน เสือมั่นเป็นคนใจนักเลงกล้าได้กล้าเสีย ยามใดที่ออกปล้นฆ่า เสือมั่นจะยิงปืนนัดแรกเสมอ และคอยวิ่งเข้าใส่กับตำรวจซึ่งมิได้ยำเกรงเลยแม้แต่น้อย นับว่าเป็นคนบ้าบิ่นชนิดหนึ่ง จึงเป็นมือขวาของเสือทิม แต่ก็ยังมีนิสัยเสียอยู่นิสัยหนึ่งที่แก้ไม่หาย คือการติดการพนัน ชอบแอบหนีออกมาจากดงเสือ แล้วไปเล่นการพนันในหมู่บ้าน พอหมดเงินหมดตูดก็พลอยกลับดง วันหนึ่งเสือมั่นออกไปเล่นการพนัน เกิดการทะเลาะวิวาท ถูกจับได้โดยนายตำรวจนายหนึ่ง ซึ่งนายตำรวจนายนี้รู้ดีว่าที่จับได้นี่คือเสือมั่น ลูกน้องเสือทิม จึงให้โอกาสเสือมั่น บอกจุดอ่อนของเสือทิมที่คงกระพันชาตรีว่ามีวิธีใดคอยฆ่าเสือทิมได้ ด้วยความที่เสือมั่นไม่มีทางเลือกใดๆแล้ว จึงกระซิบใส่หูนายตำรวจผู้นั้น หลังจากนั้นนายตำรวจผู้นั้นก็ได้ไปตามสืบเสาะค้นหาของขลังเพื่อมาปราบเสือทิมจนได้ วันที่เริ่มภารกิจ ทางสน.ได้รวบรวมตำรวจมาทั้งหมดเกือบสามสิบนาย นั่งรถจิ๊ปจำนวนเกือบ ห้าถึงหก คัน แหวกป่าฝ่าดงไปที่ดงเสือทิม ตามที่เสือมั่นนัดหมายเอาไว้ ช่วงระหว่างเนินเขา เมื่อใกล้เข้าถึงดงเสือทิม เสือมั่นได้คว้ามีดขึ้นมากล่าวคาถาอาคมบทหนึ่งเพื่อแหวกป่าผ่าทางให้กลุ่มนายตำรวจทั้งหลายเพื่อได้เข้าจับเสือทิม ตำรวจสามสิบนายวิ่งกรูเข้าไปในเรือนของเสือทิมตามที่นัดหมายและที่วางแผนกันไว้ล่วงหน้านั้น เสือทิมตกใจตื่น ได้ยืนลุกขึ้นยังไม่ทันได้คว้าปืน ก็มีนายตำรวจนายหนึ่ง นำผ้าถุงที่เปื้อนประจำเดือนจากหญิงผู้เป็นประจำเดือน คลุมหัว เสือทิมในทันที เสือทิมรู้สึกมึนงงเวียนหัว ล้มตัวลงคุกเข่าตรงกลางบ้าน หลังจากนั้นตำรวจนายหนึ่งได้จับมือไขว้หลัง แล้วผู้กองที่ได้รับรู้ความลับของเสือทิมก็ได้นำลูกสะกดที่มัดไว้กับมีดปลายปืน ทิ่มพร้อมกันกับตำรวจสองนาย ไปที่ไหปลาร้า และอีกสองนายทิ่มสวนขึ้นมาที่จักแร้ ส่วนผู้กองเมื่อเห็นเสือทิมล้มตัวลงก็เสียบเข้าไปที่ทางทวารหนัก ผู้แกร่งกล้าทางอาคมแค่ไหน เมื่อถูกของเสื่อมคลาย และยังมีของขลังลูกสะกด เสียบเข้าที่จุดอ่อนร่างที่คงกระพันชาตรี ฟันแทงไม่เข้า ก็ได้แต่ร้องโอดโอย โหยหวนทรมาน ดังอสูรกายที่ผุดออกมาจากอเวจี เสียงร้องโหยหวนไม่เป็นภาษามนุษย์ ก่อนเสือทิมจะสิ้นใจ ใครกล้าหักหลังกูใครกล้าหักหลังกู มึง มึงใช่ไหมไอ้มั่น มึงจำให้ดีกูจะแช่งชักหักกระดูกมึงไปจนวันตาย มึงไม่ได้ตายดีหรอกไอ้มั่น ภาพสุดท้ายคือภาพที่เสือทิม จ้องตาเขม็มแม้กระทั่งสิ้นลมไป แต่ตายังค้าง จ้องอยู่ที่ไอ้มั่น ลูกน้องคนสนิทที่หักหลังแก ส่วนไอ้มั่นนั้นเมื่อรู้ตัว ก็รีบวิ่งหนีไปขุดเอาสมบัติของเสือทิมและหนีออกไปจากป่านี้ก่อนที่โดนตำรวจจะจับตัวอีกครั้ง คืนนั้นมันได้หนีเข้าป่าลึกเข้าไปอีก เมื่อถึงเวลาค่ำคืน มันได้ทำการจุดกองไฟเพื่อจะพักอาศัยอยู่ เมื่อดึกสงัดคืนนั้น ลมพัดแรงขนาดเปลวไฟที่ก่ออยู่ลู่ไปตามลม เงาดำร่างหนึ่ง ที่ห่างออกจากเปลวไฟไม่มากนัก เป็นชายกำยำสูงใหญ่ ซึ่งแวบแรกไอ้เสือมั่นมองเห็นก็รู้ได้เลยว่านั่นคือเสือทิม แต่เมื่อมองไปบนหน้าของเสือทิมนั้น แววตากลับไม่ใช่แววตาของคน มันเปล่งแสงออกมา สะท้อนออกมาราวกับสัตว์ป่า ดูขนลุกขนพองน่ากลัวเป็นอันมาก ไอ้มั่นจ้องมองไปที่ก้นของเสือพิมพ์ กลับเห็นหางของลายเสือที่เป็นสีเหลืองสลับสีดำ เลื้อยคล้ายงูตวัดไปตวัดมา หลังจากนั้นร่างของเสือทิมค่อยก้มตัวลง ค่อยๆงอขา แล้วเอามือทั้งสองข้างก้มลงแตะพื้น ส่วนหน้าของเสือทิมนั้นค่อยๆเงยหน้า สายตาซึ่งเหมือนอสูรร้าย เสือทิมกระโจนข้ามกองไฟ แต่ร่างที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นเสือลายพาดกรตัวเขื่องใหญ่ กระโดดเข้ากัดกินเสือมั่นและนี่คงเป็นจุดจบของดงเสือทิม และการท่องเที่ยวป่าในดงแถบนี้ ท่านอาจจะเจอเสือโคร่งขนาดใหญ่ลายพาดกร ซึ่งเป็นสมิงร้าย อยู่แถวแถวดงเสือทิม ผมขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้ช่วยกดติดตามช่องเล่าเรื่องผีดุ และช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเอาไว้ฟังกันหลายๆครั้งก็ได้นะครับ เราจะพยายามหาเรื่องใหม่ๆสนุกๆมาเล่าให้ท่านชมท่านฟังใน อี พี ถัดไปครับ ขอบคุณมากครับ และขออนุญาตถามท่านผู้ฟังทั้งหลายครับ ระหว่างเรื่องผีกับเรื่องป่า